ส่วนด่านถาวรบ้านผักกาดจันทบุรียังเปิดแค่ทางช่องจำเป็นขณะที่นักท่องเที่ยวก็ยังไม่ให้ข้ามค่ะทั้งนี้วินรถจักรยานยนต์ก็บ่นนะคะว่าแทบจะไม่มีรายได้วันหนึ่งได้แค่ 10 ถึง 40 บาทวอนรัฐช่วยเปิดเจรจาให้ประชาชนกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ที่ด่านถาวรบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรียังคงอยู่ในภาวะที่ตึงเครียดต่อเนื่องเป็นเวลาเกือบ 2 เดือนค่ะนับตั้งแต่เกิดสถานการณ์ตึงเครียดแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยที่จุดผ่านแดนแห่งนี้ฝ่ายกัมพูชายังคงวางแผงกั้นไว้บริเวณปลายสะพานฝั่งตนเองและเปิดให้สัญจรได้เพียง1ช่องทางสำหรับประชาชนทั้งสองประเทศที่มีความจำเป็นในการเดินทางเข้าออกโดยยังคงไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวข้ามแดนตามมาตรการควบคุมอย่างเข้มงวดบรรยากาศบริเวณด่านพรมแดนเป็นไปอย่างเงียบเหงาค่ะไม่พบการสัญจรของประชาชนทั่วไปหรือการขนส่งสินค้าขณะที่เจ้าหน้าที่จากฝ่ายไทยยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามปกติและประตูด่านฝั่งไทยนะคะก็ยังคงเปิดให้บริการในเวลาทำการตามปกติในส่วนของพื้นที่บริเวณหน้าด่านตลาดการค้าซึ่งเคยคึกคักกลับเงียบสงบอย่างเห็นได้ชัดค่ะส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพของประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะวินรถจักรยานยนต์รับจ้างบ้านผักกาดนายเช็ดธรรมเกิดหัวหน้าวินเปิดเผยนะคะว่าจากเดิมที่มีสมาชิกวินประมาณ 20 คนปัจจุบันเหลือเพียง 6-7 คนเท่านั้นที่ยังคงให้บริการซึ่งในแต่ละวันแทบจะไม่มีรายได้บางวันมีรายได้เพียง 10-40 บาทและบางวันก็ไม่มีรายได้เลยแต่ตนยังคงเดินทางมานั่งประจำที่วินตามปกติแม้จะทราบดีว่าบรรยากาศเงียบเหงาและแทบไม่มีลูกค้าเนื่องจากรู้สึกว่าอยู่บ้านก็ว่างและไม่มีรายได้เช่นกันด้านของนายเอี้ยมเพ้งแซ่ตั้งสมาชิกวินอีกคนหนึ่งระบุนะคะว่าตลอด 3 วันที่ผ่านมาตนยังไม่ได้รับรายได้เลยแม้แต่บาทเดียวแม้จะมีอายุมากแล้วแต่โชคดีค่ะที่ไม่มีภาระหนี้สินอะไรสถานการณ์ในขณะนี้ถือว่ายากลำบากต้องประคองตัวไปวันต่อวันหากเงินสะสมที่มีอยู่หมดลงและสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายตนเองก็ไม่ทราบนะคะว่าจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงนายเชษฐ์หัวหน้าวินกล่าวทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าขณะนี้รู้สึกท้อใจเป็นอย่างมากจึงอยากวิงวอนให้รัฐบาลของทั้งสองประเทศเปิดการเจรจาเพื่อหาทางออกร่วมกันในการคลี่คลายสถานการณ์ชายแดนเพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาสัญจรทำมาหากินและฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่ได้อีกครั้งเช่นในอดีตค่ะ
วันหนึ่งได้กี่บาท
ก็เมื่อวานได้40 บาท ใส่ชุดนักเรียนเด็กนักเรียนไปตลาดนี่
รายได้ยัง
ยังเลย3 วันแล้วยังไม่ได้เลยสักบาทหนึ่ง อ๋อมันก็ชักเนื้อกิน
เด็กนักเรียนไปมารับอะไรก็ไม่มีเลย
ไม่มีเลยมีครับเดนเลนเขมรออกมาพ่อแม่มารับออกหมดมารับเองไปตลาด
ตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้
เคยเห็นแต่โควิดตอนนี้หนักกว่าโควิดอีก
ก็ ท้อเหมือนกัน พออันนี้ผมอยากให้ระบางผู้นำทั้งสองประเทศอ่ะ ให้เจรจากันซะ มันจะได้ เปิดเหมือนก่อนมันก็ได้ประชาชนก็เข้าออกทำมาหากินอย่างเงี้ย